ณิชู
กลางตัว
อ๋อณิชู ขวดนมหนูจะไว้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องใส่ปากจุ๊บเข้าไป อืม เออกินไปด้วยคุยไปด้วยเหรอคะเออ เออ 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 หนูกินไปด้วยหนูกินนี่ไปด้วยเหรอคะเออเออเดี๋ยวหนูอยากลุกเหรอคะเอ๊ะ หนูอยากลุกเหรอคะไม่ต้องลุกหรอกค่ะอยู่ตรงนี้แหละค่ะตรงนี้ก็เย็นๆค่ะ อืมเออหนูไม่เอาแล้วโอเคโอเคดุนออกละ เอาลิ้นดุนออกโอเค บอกได้ค่ะไม่กินก็บอกได้นะคะโอเค นั่นนั่นยิ้มยิ้มโอเคยิ้มยิ้มยิ้มโอเคหนูไม่กินหนูก็บอกได้นะคะโอเค โอเคละคะ หืมว้าลิ้นดูลิ้นเนี่ยมากวาดลิ้นหน่อยดิ นี่ อ่ะอาบัก อาบักแอะแอะเจ๊เจ๊เจ๊แอะเจ๊เจ๊เจ๊อะลิ้นเนี่ยลิ้นเนี่ยลิ้นอ่ะอาปากก่อน อะเจ๊เจ๊เจ๊อะเจ๊เจ๊เจ๊เอออ่ะอาปากก่อน อาปากก่อน อ่ะ อ่ะไม่รู้ไม่ไม่ไม่ยอมแล้วรู้ตัวแล้ว
รู้ตัว
รู้มาก ป้าทำครั้งเดียวเนี่ยรู้เลยไม่ยอมอ้าปากเลย จะเด้งตัวให้อุ้มเฮ้ ไอ้ยีนี่แหละอ้าโดนหนึ่งกว่าโอเคเดี๋ยวหายแล้วโอเค
ใคร
นี่
ใครมาหาไม่ได้หรอกกระเด้ง
เออเด้งตัว จ้ะ นี่ต้องมาทำหน้าอ้อเหรอป้าไม่อุ้ม อ่าโดนงาบทีหนึ่ง
พลาด พลาดแล้ว
พลาดแล้วโอเคค่ะลูกลิ้นขาวไม่ดีนะคะ เก่งมากหนูเก่งจังเลยจำตัวเป็นเด็กดี โอเค อันนี้ชมรม
ใครก็ตามเสมอ
ชมรมโอ้โหโอ้โหเอาเพลงอะไร
อ่ะนอนลงใครไม่นอนไม่ร้องเพลงนะ
เออพี่บัตรเอาเพลงอะไร
นี่ไง
อย่าไปจิ้มตานะมันมันจิ้มแรงๆนะอ๋อ
อ่ะหลับตาให้น้องหลับตาแล้วนะ
มันหลับแล้วนะเอ็กซ์จะหลับจริงๆนะน่ะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะสวย
พี่บัตรน่ะจะอะไรก็ไม่รู้
ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองไม่หอยปลาปูอ่ะ
เอออ่าร้องเพลงกล่อมตัวเองแล้ว
กาบกาบกาบ
เออเอ็กเอ็กอะน่ารักเอ็กเอ็กหลับตาแล้วพี่บัสไม่หลับตา
เอาหลับตาเร็วๆหลับตา
อืมหลับตาเร็วอืม
ไก่เอ้ยไก่มีไก่เอ้ยไก่ด้วยนะ
เอาเว้ยมีไก่ด้วยเพลงไก่ด้วย
ไก่เอ้ยไก่
นาน
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินละเชิดสิไปจังไดนมเอ็ก
เอ็กอย่าลุกเออเอ็กอย่าลุก
โอ้ย
อืมอ่ะพี่บัสนอนคนเดียวก็ได้อ่ะ
อ่ะนอนหลับตาหนูอ้าวอ้าวอ้าว
พี่บัสหลับตาเร็วหลับตาทำไง
เอ๊ะ โนโน
no อยากไปดูอยากดูตัวเองต้องไปกด
เอ เอ เอ
อยากดูต้องไปดูที่ดูตัวเองใน YouTube
เอเอ ย
นะ ไปดูตัวเองใน YouTube ได้
กาบกา
รู้ไหม เออ ไปดูยอดวิวขึ้นเลย
บกาบอ่ะหลับตาหลับตา เป็ดอาบน้ำในคลอง
บัตกับเอ็กอะวิว
ตาก็จ้องแลมอง
หลักพันขึ้นนะ
เธอในคลองมีหอย
เอ อ ใน YouTube อ่ะ
กาบกาบ
บัตจอมเล่น
เออกาบกาบ
เออ บัตจอมเล่น
กาบกาบกาบ
<laughs>
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เออ
กาบ
บัตจอมแลน รอสระแอรอลิงดอเด็ก เอ้ยสระแอ อะไรวะ รอลิงนอหนู ดอเด็กมาจากไหนวะ มั่วไปใหญ่
ใช่ไม่ใช่อืมไม่ใช่
ใช่โอเคโอเคไม่ใช่
อันนี้อะไรนี่
ไหน
ไปท
อ๋อแวนเขาทำเขาไปกระบี่แล้วมัน
เต่าเอ้ยเต่า
อยู่ในนั้นมันมีถ้ำไงเพื่อนเขาก็เลยถ่ายคอนเทนต์มาให้
เต่ามันมีสี่ขา
ำดูเขาตลก
มีสี่ตีนเดินมา
เออ
มันทำหัว
หนึ่งจุดห้าพัน
มันทำหัว
นั่นแหละตอนนั้นอะไรก็ไม่รู้ หนึ่งพันเออ นี่ อันนี้ชู นี่ชูกี่กี่วิวดีคะ อันนี้ชูกี่วิว เอ๊ะ พี่บาส
ไก่ไก่นะไก่ไก่นะเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันลงเนี่ย
จังหวะมันก็คนดูเยอะนะ
ใช่ใช่
เต่า เอ้ยเต่า เต่ามันมีโอ้ยว่าจีนี่มึง เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
โอ้ยจะนอนหลับแล้ว ไป
เอ๊ะ
ไปอ่ะบ๊ายบายน้อง โอเค เดี๋ยวเรามาใหม่
เนี่ย
น้องจะหลับแล้วลูก ไม่เอาไม่กวนน้องนะบ๊ายบายน้องนะ คนเก่งนะ
บาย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 
ไม่เอาไม่เอาหุ้ยป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวแล้วเปล่านะ ไปกินไอติมนะวันนี้นะ
ไม่นอน
อุ้ยหัวหัวลูกเอาออกก่อน อ่ะถ้านอนหนูก็ไปนอนอีกสักห้านาทีแล้วขึ้นนะ โอเคไหม
ไม่ไม่ แน่ <laughs> มาการิสิล
เอาขึ้น ไม่เขาแบบว่าเขา
โอเค
จะนอนแล้วไงเขาก็เลยแบบรำคาญแล้วไง
เอเอ
อ่ะ
เอ
พี่บ้านห้านาทีนะ
เอ
แม่พาขึ้นโอเค
เอ เอเอ
นอนอยู่ข้างในไม่ต้องพนมมือลูก ไม่ดีค่ะ <laughs> ไม่เอาค่ะ อย่าทำอย่างนั้นค่ะโอ้กลับพักก่อนนอน โอเค โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ พูดก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้บัส และ น้องเอ็กซ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เยี่ยมกูด